คุณสมบัติด้านเวลา โอ้ ค่อนข้างยาก เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ใช่ไหม แพ็กเกจการสั่นสะเทือนความถี่สูง ที่ส่งไปในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้สังเกตเห็นชัดเจนขึ้น รวมถึงปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขทั้งหมดในตัวเรา มีช่วงการสแกนอารมณ์ทั้งหมด จากการขาดพลังงานและความว่างเปล่าภายใน ซึ่งแสดงออกมาภายนอกเป็นความเบื่อหน่าย ปัญหากับการนอนหลับ จนถึงสภาวะอ่อนเพลียเรื้อรัง คุณทำงานหนักในการนอนหลับของคุณ ความเหนื่อยล้าไปสู่สภาวะที่อธิบายไม่ได้ของการรุกราน การกระจายความกังวลและความกลัว แน่นอนมีช่วงเวลาของความสุข ความสามัคคีระหว่างนั้น แต่ปมที่ยังหลงเหลือนั้นก็ยังชัดเจนมาก ดาวเสาร์เป็นผู้รักษาเวลาและกรรม มรดกของคุณ เขาเป็นผู้ปกครองที่เข้มงวด และจะไม่ปล่อยให้คุณผ่าน จนกว่าคุณจะเคลียร์ใจ เป็นโอกาสอันยอดเยี่ยม ที่จะกำจัดสัมภาระส่วนเกินทั้งหมด ที่คุณนำติดตัวมาหลายชั่วอายุคน ถึงเวลานำจิตไร้สำนึกเข้าสู่จิตสำนึกและกอบกู้มัน นอกจากนี้เรายังคงอยู่ในดาวพุธถอยหลังลงคลอง จนถึงวันที่ 22 มิถุนายน ซึ่งเป็นการเชื้อเชิญให้เข้าไปข้างใน และสื่อสารที่นั่น ในขณะที่ภายนอกและในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เรามักจะถูกบังคับให้อยู่ในความเงียบสีทอง ในช่วงเวลานี้คำพูดอาจไร้ความคิด หรือเข้าใจผิด ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบทางวาจา หรือลายลักษณ์อักษร ในขณะนี้มีจุดโฟกัส 3 จุดเกิดขึ้น 1. การค้นหาทวินเฟลม คุณพบมันแล้ว หรือคุณยังคงมองหาอยู่ หากคุณยังอยู่ในโหมดหลัง คุณสามารถรับฟังได้ที่นี่ ถ้ามันยังไม่ปรากฏในชีวิตของคุณบนโลก นั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง คุณเชื่อมต่อกับเธอในมิติที่สูงกว่าเสมอ เราสามารถมี twin flame ได้มากกว่าหนึ่งดวง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่นี่ พวกเราบางคนมีพันธมิตรที่จุติมาในอารยธรรมต่างดาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่เผ่าพันธุ์ที่เป็นของสหพันธ์กาแล็กซี twin flame ของคุณจะสัมผัสได้อย่างมีชีวิตชีวา รวมถึงการประกาศว่าคุณจะรวมกันที่นี่ในไม่ช้า อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเวลาเดินต่างกันในมิติที่ 4 มิติที่ 5 และมิติที่สูงกว่า นี่จึงเป็นที่ซ่อนที่อันตรายที่อาจเกิดขึ้น มันสามารถทำให้คุณพาตัวเองเข้าสู่วงจรการรอคอย เสมือนการรอคิวผู้ป่วยในการรักษา ซึ่งทำให้คุณไม่สามารถดูแลชีวิตของคุณบนเทอร่าหรือจากการไล่ตามการพัฒนาของจิตสำนึกของคุณเอง การรอคอยนี้จะขัดขวางการรับรู้ของคุณเกี่ยวกับโอกาสในการเติบโตที่ทางโลกเสนอให้ ซึ่งจะส่งผลให้การพบกันของคุณล่าช้าไปอีกเท่านั้น สิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบความคิดและความเชื่อของคุณเกี่ยวกับ twin flame อย่างรอบคอบ ตรวจสอบความเชื่อของคุณอย่างละเอียดและซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณคิดว่าคุณสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อคู่ของคุณ twin flame มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับคุณหรือไม่ คุณคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อนั้น และหรือเขาหรือเธออาจช่วยคุณให้รอดจากสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ ตำนานของพระผู้ไถ่ที่ฉายในชีวิตของคุณเอง มีที่ไหนสักแห่งในตัวคุณ ที่เชื่อว่าคู่จิตวิญญาณนี้เป็นรักแท้เพียงคนเดียว หรือว่ามีรักแท้เพียงแห่งเดียวเท่านั้น ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งภาพลวงตา อันที่จริงมีรักแท้หนึ่งเดียว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า twin flame ของคุณ แต่เดาซิ ไม่ต้องกังวล ถ้าคิดไม่ออก คุณจะพบคำตอบตอนนี้ กับดักอีโก้ ที่เป็นแบบอย่างเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารัก ที่กระตุ้นความปรารถนา ให้ twin flame และกันคุณจากชีวิต สำหรับคู่ของฉัน ฉันต้องเป็นคนเดียว สำหรับคู่ของฉัน ฉันคือที่หนึ่ง ถูกต้องแล้ว มันเกิดขึ้นกับฉัน เธอไม่ควรมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากฉัน หลายคนได้โอนพระบัญญัติข้อนี้มาสู่ชีวิตส่วนตัวแล้ว การโอนดังกล่าวไม่ใช่คำพูด รูปแบบของความเชื่อนี้สั่นคลอนโดยรวม และถูกนำออกจากบริบทดั้งเดิม บริบทที่แท้จริงในพระคัมภีร์ยุคแรกสุด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คุณจะเห็นว่ารูปแบบส่วนรวมที่ถูกเก็บไว้ในสันฐานวิทยา เป็นเวลา 2,000 ปี กำลังสร้างความเสียหาย ส่งผลต่อชีวิตของคุณ ไม่ว่ารู้ตัวหรือไม่ ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว สิ่งสำคัญกว่าคือ คุณต้องค้นหาข้อมูล แล้วตัดสินใจใหม่ ตัวอย่างประโยคข้างต้นบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของ เมื่อใดที่คุณต้องการเป็นเจ้าของ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการขาดในตัวคุณ เกี่ยวข้องกับการเห็นคุณค่าในตัวเอง และการรักตัวเอง ถ้าเช่นนั้นโปรดฟังต่อ เราต้องสร้างแรงกระตุ้นอีกประการในบริบทนี้ คุณรู้สึกเข้มข้นในตัวเองว่า คุณพร้อมที่จะให้และรับจริงหรือไม่ จิตใจของคุณอาจตอบทั้งใช่ ความเป็นจริงในร่างกายทางอารมณ์ของคุณ ประสบการณ์ทางอารมณ์ทั้งหมด ถูกเก็บไว้ที่นี่ ทั้งด้านบวกและด้านลบ อาจแตกต่างโดยสิ้นเชิง พึงระลึกไว้ว่า อัตตาชอบที่จะควบคุมทุกสิ่ง และทุกอย่างสู่ความไม่รู้ สิ่งที่ไม่รู้นี้ เช่น การทำตามแรงกระตุ้นโดยไม่รู้ตัวจะเกิดอะไรขึ้น ถือเป็นความเสี่ยงที่เขาชอบหลีกเลี่ยง เพราะสิ่งนี้ทำให้เกิดความกลัวในขั้นต้น เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ในข้อถัดไป 2. ภารกิจชีวิต หรือภารกิจจิตวิญญาณของฉันคืออะไร คุณพบกิจกรรมสำหรับมืออาชีพที่เติมเต็มคุณ และทำให้คุณพอใจแล้วหรือยัง การซาบซึ้งในเนื้อหาไม่เกิดขึ้นจริงใช่หรือไม่ หรือตอนนี้คุณกระสับกระส่าย รู้สึกถึงความว่างเปล่าบางอย่างในตัวคุณ ทำให้เกิดคำถามว่า คุณบรรลุภารกิจแห่งจิตวิญญาณของคุณแล้วจริงหรือไม่ ไม่สามารถดึงตัวเองไปสู่บางสิ่ง และสปอยเวลาที่เบื่อหน่าย นอกจากเรื่องการให้และรับแล้ว เรายังอยากชี้แจงอีกเรื่องหนึ่ง ที่มีความเข้าใจผิดอย่างกว้างขวางในที่นี้ หลายคนเชื่อว่า การรู้จักงานของชีวิต หรือภารกิจวิญญาณ หมายถึงการมีความคิดที่ชัดเจนว่าจะทำอะไรเมื่อใดและอย่างไร มันเหมือนกับการเลือกอาชีพ ในกรณีส่วนใหญ่จะไม่เป็นเช่นนั้น งานที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวที่คุณมี คือสิ่งนี้ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกมีแรงกระตุ้น ให้ทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น เพื่อไล่ตามมัน แรงกระตุ้นเป็นแรงบันดาลใจในภาษาของจิตวิญญาณ และงานเดียวของคุณคือทำตามพวกเขา จิตวิญญาณของคุณรู้แผนการที่สูงขึ้น ซึ่งนักคิดต้องการทราบแน่นอน แต่จิตสำนึกของคุณยังไม่พัฒนา และโดยการทำตามแรงกระตุ้น คุณกำลังทำตามคำแนะนำที่สูงขึ้นของตัวเอง เพื่อที่จะรับรู้แรงกระตุ้นเหล่านี้ การฝึกสติให้สัมพันธ์กับการรับรู้เป็นสิ่งสำคัญ ด้วยวิธีนี้คุณจะได้เรียนรู้ถึงความแตกต่าง ระหว่างความคิดปกติกับแรงบันดาลใจจากจิตวิญญาณของคุณ การรู้สึกถึงความจริงในตัวคุณ รู้สึกถูก ดี มีความสุข คือกุญแจสู่เส้นทางนี้ ปล่อยให้ตัวเองผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งในตอนเริ่มต้น ไม่มีอาจารย์คนไหนตกจากสวรรค์ เส้นทางของภารกิจวิญญาณคือ การไปจากแรงกระตุ้นหนึ่ง ไปยังอีกแรงกระตุ้น จิตวิญญาณของคุณมักจะนำคุณไปสู่ความดีสูงสุดของคุณ การให้ความสนใจกับสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ประจำวันเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำให้คุณบ่อยๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ หรือสิ่งที่ต้องทำ คุณจะรู้สึกง่ายขึ้นสำหรับตัวเอง ถ้าคุณรับรู้จากหัวใจ หากคุณอยู่ในการรับรู้ของคุณ ในหัวใจการประเมินจะหยุดลง การประเมินสิ่งของสถานการณ์ พฤติกรรม หรือบุคคล ทำให้เกิดความเจ็บปวด และคุณไม่ได้รักกันอีกต่อไปแล้ว การมีความรัก และการเห็นอกเห็นใจ ไม่ได้หมายความว่าเต็มไปด้วยความรักที่รู้สึกได้ หรือละทิ้งความฉลาดของคุณ คุณเพียงแค่เริ่มต้นด้วยการเป็นศูนย์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ คุณทราบอย่างลึกซึ้งว่าทุกสิ่งในจักรวาลมีความหมาย จุดประสงค์ และสถานที่ นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีความดีหรือความชั่ว เว้นแต่คุณจะให้น้ำหนักกับมัน พวงยังคงเป็นพวง แต่คุณไม่ได้ประเมินมันอีกต่อไป คุณยังคงเป็นกลาง และตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับมัน ตรวจสอบสิ่งต่อไปนี้ แรงกระตุ้นมาจากจิตวิญญาณ หรือยังทำตามความเชื่อเดิมๆ โครงการเดิมๆดังกล่าว อาจเป็นได้ว่าคุณต้องทำงานผ่านแบบแผน หรือต้องทำเพื่อชดใช้ เพื่อทำตามคำสั่งของผู้ที่ชอบความสมบูรณ์แบบภายใน คุณเป็นคนที่ทำให้มันยากหรือง่าย ด้วยลักษณะนิสัยที่กล่าวถึงครั้งแรก อาจเป็นความท้าทายที่จะทำใจได้ง่าย เนื่องจากอัตตาจะเทียบได้กับความไร้ประโยชน์มากหรือน้อย หากละเลยหน้าที่ของตนเอง และทำในสิ่งที่ง่ายเท่านั้น โดยมีหน้าที่ระหว่างกัน เช่น ซักผ้า และกิจกรรมอื่นๆทั้งหมดไม่แตกต่างกัน ทุกอย่างกลายเป็นหน้าที่ และทุกอย่างทำรวมกันเป็นก้อน คุณจะรู้เรื่องนี้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากรูปแบบดังกล่าว รู้สึกแตกต่างอย่างมาก จากแรงกระตุ้นของความสุข 3. ฉันอยู่บ้านไหน สำหรับหลายๆคน ความไม่สงบภายใน ที่กล่าวถึงข้างต้น เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงที่ว่า ตัวอย่างเช่น พวกเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ในสภาพแวดล้อมปัจจุบันของตนอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในระยะวางแผนล่วงหน้า เราอยากให้ความกระจ่างเกี่ยวกับคำถามจากแง่มุม ของการเปลี่ยนแปลงมิติ ข้อมูลในบริบทเฉพาะเรื่อง จิตวิญญาณที่ตื่นขึ้น ที่ติดตามข้อความเหล่านี้ มักถามว่า เราจะอยู่ในมิติที่5แล้วจะเป็นอย่างไร อะไรจะแตกต่างไปจากนี้ คนที่สั่นสะเทือนต่ำมิติที่3จะยังเห็นเราอยู่หรือไม่ ราวกับว่ามิติที่5ดีกว่ามิติที่3สังเกตไหมกับดักเรตติ้งอีกแล้ว เราเตือนคุณว่า จิตวิญญาณของคุณ คุณเป็นอาสาสมัครที่นี่ เป็นความยินดีอย่างยิ่ง ที่พวกเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง เป็นโอกาสที่หายาก ที่จะได้สัมผัสมัน และหากคุณต้องการช่วยโลกทั้งใบ มนุษยชาตินับพันปี จากการเป็นทาส และการแสวงหาผลประโยชน์ คุณอยู่ในที่ ที่คุณควรจะเป็น หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตื่นขึ้น แสดงว่าคุณอยู่ในกลุ่มที่เติบโต อย่างต่อเนื่อง คุณชนกลุ่มน้อยที่เกิดในแผ่นดินโลก และมีความเป็นไปได้สูง ที่คุณจะได้ทำงาน ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่ ให้กับไกอา หรือคนที่สนับสนุนพวกเขา การเจริญเติบโตและการพัฒนาสติ สำหรับสิ่งนี้ คุณจำเป็นต้องเคลื่อนไหวต่อไป ในแบบมิติที่3แม้ว่าบางส่วนของจิตสำนึกของคุณ จะอยู่ในมิติที่5แล้วก็ตาม ดังนั้นอาจเป็นความรู้สึกที่แปลกมาก เมื่อคุณต้องสวมหน้ากากเข้าไปในร้าน ราวกับว่าคุณอยู่ในภาพยนตร์ผิดเรื่อง อันที่จริงก็เป็นอย่างนั้น มิติที่ 5 อย่างแรกเลยหมายถึง โดยพื้นฐานแล้วคือการขยายตัวของสติ และการเปลี่ยนมุมมอง น้อยกว่าการละลาย การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย หรือการหายตัวไปในทรงกลม การขยายตัวของจิตสำนึกนี้ เกี่ยวกับอะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร เราพยายามถ่ายทอดและให้ความกระจ่างในการนำเสนอของเรา ยังคงมีการเชื่อมต่อกับเหตุการณ์ภายนอกโลกในปัจจุบัน ที่อยู่เบื้องหลังการแสดงละครอีกเรื่องหนึ่ง รายงานเหล่านี้จำนวนมากได้จุดชนวนความกลัวว่าจะมีการบุกรุกและเข้ายึดอำนาจจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะโดยมนุษย์ต่างดาวหรือไวรัส ซึ่งควบคู่ไปกับการสูญเสียอิสรภาพหรือชีวิตของเรา นอกจากนี้ยังมีความบังเอิญในการพัฒนาส่วนบุคคล ใครก็ตามที่มีความสอดคล้องทางจิตวิญญาณในชีวิตนี้ คงเคยฟังเกี่ยวกับความจริงที่ว่า เมื่อคุณผสานกับจิตสำนึกที่สูงขึ้น และของจิตวิญญาณของคุณ หรือจิตสำนึกของพระเจ้า มีการสูญเสียการควบคุม และการละลายของโครงสร้างบางอย่างที่อัตตาเท่านั้น กับความตายเรากลัวมันทั้งที่รู้ว่าไม่มีความตายจริงๆ ยังไม่สูญเสียอิสรภาพอย่างแท้จริง และจิตใจของคุณเป็นอิสระอยู่เสมอ เว้นแต่คุณจะผูกมัดตัวเองด้วยความเชื่อของคุณ ขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการกับการเปลี่ยนแปลงในมิติปัจจุบันคือ การผสานความรักทั้งหมด จิตสำนึกของพระเจ้า นั่นคือจิตสำนึกที่สูงขึ้น อันดับแรกสามารถทำได้ทีละน้อย เมื่อถึงจุดหนึ่งก็ลงมากระโดด คุณจะสังเกตเห็นจากความฝันของคุณ และนั่นเป็นการกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ ในสิ่งที่อัตตาของคุณไม่รู้ แม้ว่าคุณคงรู้จักความปรารถนาดี ความปรารถนาในรักแท้ และอาจรู้สึกถูกคุกคาม ราวกับว่ามีบางสิ่งแปลกๆ ที่ต้องการครอบครองคุณ และคุณสูญเสียตัวตนของคุณ ซึ่งจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่ก็รู้สึกได้ มันอาจจะช็อกเมื่อคุณหมกมุ่นอยู่กับความรักทั้งหมด มันอาจจะเจ็บปวด เพราะจู่ๆ คุณก็ตระหนักและเข้าใจในสิ่งที่คุณได้ทำกับตัวเอง และพลังแห่งความรักนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด คุณหลงทางจากโลกมากแค่ไหน และลืมไปว่าคุณเป็นใคร และมาจากไหน ปล่อยให้แสงสว่างเข้ามา แม้ว่าความกลัว ความโกรธ ความโศกเศร้า ความว่างเปล่า และความสงสัย จะหลอกหลอนคุณ และพยายามปกป้องคุณจากมัน รับความช่วยเหลือเมื่อคุณติดอยู่กับตัวเอง รู้ว่ามันคุ้มค่ากับความพยายามทั้งหมดที่จะเป็นในสิ่งที่คุณเคยเป็น มากระโดดกันเถอะเพื่อความสุขและความสุข จากใจลูกเรือภาคพื้นดิน ของสหพันธ์กาแล็กซิกแห่งแสงสว่าง